บอร์สองคิดออกปะพออันนึงร้อน you switch มาอีกอันหนึ่งเออ
อันนี้อันนี้ร้อนสุดอันนี้สอง
อันไหนคือหัว
น้ำมันอ่ะเด็กๆอ่ะน้ำมันใส่ได้ก่อนเลย
มีแต่หัว
เลย
ใส่เลยใช่ไหมครับ
น้ำมันใส่ได้เลยอ่ามา
น้องบอกแล้วน้องจำได้
อ่านะครับ
เป็นตลาด
เคลียร์ตรงนี้หน่อย
พอแล้วจ้ะวาง
ยูยูจ๋าเคลียร์ตรงนี้เลย
เดี๋ยวมันจะไม่ร้อนนะจ๊ะ
ถ่ายตรงนี้หน่อย
กดเจ็ดไม่ใช่เหรอเจ๊
เด็กๆทุกคนได้น้ำมันแล้วนะครับ
พักหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่
เคลียร์เลยยูแล้วเปลี่ยนหม้อเข้ามา
แย่งกันแย่งกัน
อ่ะก็เล่นกัน
ตามสัญญาณครับ
แหม
อันนี้เล่นมีดนี่
มี
เล่นมีดเลย
เล่นของมีคม
อะไรถือเฉย
อะไร
เออมันยังออกไม่ได้อะ
ร้อนร้อนร้อน
เอานิ้วจุ่มไปทำไมล่ะ
ไม่
วันนี้เราไม่ต้องใช้มีดแล้วเพราะทุกอย่างหั่นมาให้หมดแล้ว เราไม่ต้องคอยให้น้ำมันร้อนเราใส่ลงไปได้เลย
ดูพ่อกับแม่
นะครับ
ดิดูพ่อกับแม่ดิ
ไปไปไป
เพราะว่าทำไมเพราะเราไม่ได้ทอดพริกแกงคิดออกไหมครับต่อให้น้ำมันเย็นเนี่ยเราก็ลดไฟ เวลาเวลาที่เรามีพริกแกงเหลืออย่างนี้เราทำไงครับ
ไม่ยอม
สมมุติเราเสียดายโอ้ยโขกพริกแกงตั้งนานเราทำไงครับ
เทน้ำมัน
ล้างได้ถูกต้องไหมเราก็ล้างด้วยกะทิเราก็ถือว่าอย่างนี้ดีไหมครับว่าให้ให้ชามอันเนี้ยเป็นหางกะทิดีไหมครับเราก็ใส่ลงไปสักไม่ต้องเยอะใส่ลงไปสักนิดนึงแล้วเราก็ผสมน้ำอ่ะใครเอาน้ำมาเร็ว
นะครับ
จะได้ค่ะไม่กระเด็นค่ะ
หอมมากเลย
อ่าได้ครับอ่ะอันนี้ขอขโมยนะครับ อันนี้เราก็ใส่เป็นน้ำแล้วเราเอาช้อนดันๆลงไปพริกแกงจะได้หลุดไปแล้วเราใส่กะทิลงไปอีกประมาณเท่าตัวของน้ำนะครับ
เอาเหินฟ้าช่วยเน้นหน่อย
มามามา
เท่าตัวของน้ำคือไง
เท่าตัวของน้ำ
เห็นป่ะสีขึ้นมาละอ่าใส่น้ำไปเลยใช่หนูใส่ไม่ต้องเยอะนะเพราะฉะนั้นเราน้ำน้ำไปก่อนอ่าไม่เป็นไรครับใส่ไก่ลงไปผัดผัดใช่ถ้าถ้าเผื่อสมมุติว่าข้างล่างใกล้จะไหม้เราทำไงครับ เด็ก
ยกก่อนค่ะ
ๆ ยกได้ด้วยแล้วก็ทำไมไหมครับใส่กะทิลงไปช่วยได้อ่ะเปิดกะทิกล่องกระป๋องใหม่เลย
หัวกะทิเลยนะครับ
เอาเอาหัวใหม่แต่เอาเราเปิดไว้กล่องใหม่เพราะว่าเราจะต้องใช้หัวกะทิหนึ่งถ้วยนะครับอันนี้เราจะได้ไม่ต้องจำให้งงนะครับเราแยกไว้ก่อน
แล้วเราใส่ทั้งหัวทั้งหางเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
หางเวลา
ใส่หัวก่อนนะคะ
ต้องแบบนี้
ยูเปิดเลย
อันนี้ไงค่ะเดี๋ยว
เตรียม
สไตล์
กระทะบิน
เกะให้กระเด็นนะคะ
ครับครับครับ
เอาแล้วไงคะเหินฟ้าช่วยหน่อยสิคะ
อะไรแกะแค่นี้
อันนี้อันนี้หัวปะแล้วอันนี้ที่ใส่ไปเป็นอะไร
โอเค
หาง
ใส่เลย
ทำไมใส่หางก่อนหัว
ใส่หัวเมื่อกี้ใส่ได้เลยใช่ไหมครับ
ฮะ
ใส่ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับใส่ทีละครึ่งพี่ว่าใส่ทีละครึ่งอ่าใส่ทีละครึ่งใส่ทีละครึ่งเราก็ผัดง่ายกว่าไม่เป็นไรอาใส่ใส่ไก่ปะ
เดี๋ยวก่อนลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกพ่อให้พ่อทำแป๊บนึง
เอาหัวใส่
โอ้โหเจ๊
เอาโอเค
ค่ะแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งนึงเราก็ค่อยๆใส่ไป
ใช่
ไม่ใช่หมายถึงหัวพี่ถังใส่ลงไปใน
คือพ่อกับแม่เขาเชิญค่ะ
เอาเลยลูก
ไปทิ้งขยะ
ขยะค่ะเดี๋ยวเราซอสใส่หางเดียว
แล้วเราก็ใส่อันนี้เพิ่มค่ะไม่ใช่
เอาแล้วไง
เทียนละ
ไม้แล้วไง
มาแล้วไง
มาแล้วใกล้
ไม่ใช้มีดละอ่ะซอยพริกเดี๋ยวเราจะต้องใส่ลงไปพร้อมกับใบมะกรูดแล้วใบมะกรูดเราอย่าลืม
คนเมื่อกี้นี่บอกเรียบร้อย
ซอยซอยซอยอย่างนี้ก็ได้ครับ
พักนึงไป
อย่างเงี้ยอะไร
จ้ะ
ซอยอย่างนี้ก็ได้ครับ
ลูกลูกอยากคนไหม
ไม่ทันแล้วแหละ
โอเค
เสร็จแล้ว
มา
นะอ่ะเด็กๆเอา
ตอนยก
เอาการบ้านไปเอาการบ้านไป
เอาไปแนน
เอาแบบนี้นะครับเราใส่ตอนใกล้ๆจบ
เรื่องหั่นยากแล้วไง
เด็กๆครับการบ้านครับ
ระวังนิ้วไม่ขาด
ซอยประมาณแบบนี้เนาะเราใส่ตอนตอนไหนครับตอนใกล้ๆจบเนาะ
เสียวพ่อเสียว
แนนหั่นเฉียงอีกหน่อยนึง
หันเสียงนะ
เย้
เทียบอยู่แล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
พอแล้ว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 
เฮ้ยเลือดอย่า
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ใส่อีกใส่ทั้งอันเลยใช่
พอไหม
ได้แล้วแหละมั้งหรือไงหรืออะไร
ได้ไหมครับ
พร้อมจะใส่
แล้วเราจะสังเกตได้ไงคะว่าหลังจากที่เราใส่หัวกะทิแล้วเราจะใส่หางกะทิ
ให้มันเดือดก่อน
แล้วไง
อ่า
อย่าไม่เกลียด
ให้มันเดือดก่อนแล้วปกติแล้วเนี่ยเขาจะใส่ตอนที่ว่าเขาเรียกว่าแตกมันแล้วก็คือว่ามีไขมันแต่เนี้ยมันแตกอยู่แล้วเห็นไหมครับไขมันจะ
ค่ะ
เฮ้ยเอ้ย
อ่าเด็กๆครับระวังมีดนะครับ
แนนคะ
อ่า
คุณแนนครับเอ้ยไม่ใช่ลูกลูก
อ่าเทมทำเป็นแล้วสอนด้วยสอนเพื่อนด้วย
ครับ
ไม่ช่วยเลย
ช่วยต้องทำเองแม่ครัวต้องทำเองดิเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแต่งง่าย
พ่อบอกแล้วนี่
ไม่ผ่านใช่ไหมคะคุณ
พ่อไม่เอา
เอาไงดีอ่ะพ่อไงดีอ่ะ
ลูกเคย
โอ้ว่า
อย่าเลยไหมเออใช่
เฮ้ยพ่อไม่เอาอย่างเงี้ยพ่อ
ใช่แหละพอก่อนพ่อเดี๋ยวก่อนมัน
พ่อนี่
เด็กๆตั้งใจทำนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีนักชิมเข้ามาชิมครับ
เอาแล้วไงทีละครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
อันนี้อันนี้ครึ่งเดียวก่อนครับหรือว่า
ได้ครับ
ครึ่งเดียวก่อน
ตามใจแล้วตอนนี้ไม่บอกมากแล้ว
อะไรไง
พอก่อนโมจัดไป
ทำไมป่ะพี่จะบอกให้ว่าผู้ดูทำไปชิมไปเพราะว่าเมื่อกี้นั่นคือคือคือถึงเรื่องเป็นเรื่องของหลักเพราะว่าตอนนี้เราใช้เตากันคนละเตา
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ยังยังยังไม่ได้คนเลยค่ะใจเย็นนะคะพี่
ดูชิ้นพ่อหั่นอยู่
เออไม่ใช่ก็ได้ครับนี่
นี่ไงนี่ไง
แต่นี่แต่นี่ก็คืออะไร
แม่มาเยอะไงแม่
อันนี้
แม่
มา
บอส
แม่พี่มายังยัง
ยัง
ไม่ติด
อันนี้ยังหั่นต่อไหมคะหรือว่าโอเค
คนเอาช้อนจิ้มลงในหม้อหมดเลย
อร่อยมาก
บอกแล้วเชฟพัน
มีปรุงเพิ่มยังครับ ดีค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวใจเย็น
ก็ฉีก
อร่อยแล้วกลุ่มนี้อร่อยละเร็ว
เย้
แล้วต้องใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึง
อร่อยยังครับ
เทเลยอีก
อย่าลืมใส่
ชิมชิมครับ
ไปเชื่อดิเชื่อดิ
เมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหม
เพราะของพี่ถังรสชาติ
เอาแก้วมาอยู่แก้วมาเยอะๆแบบไหนก็ได้
ข้าวหวานน้ำ โอ้ยมาแล้วครับ
ช้อนสองอันใครมั่นใจว่าอร่อยแล้ว
เออ
มันจะ
ฉีกใบมะกรูด
ฉีกแล้วฉีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ไม่ครับ
อ่ะพ่อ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 ทำ
อ้าวแค่นี้เหรอ
ใส่ไปเยอะๆใบมะกรูดใส่ไปเยอะๆอย่าหวงอย่า
นี่เวลาฉีกฉีกอย่างนี้
หวง
เออ
ไม่
ได้
ไม่ให้
ยายให้อ่ะ
ยายให้
เอายายให้อีกเอาเข้าไป
ยาย
เป็นไงหลาน
ตามใจล่ะ
เออตามใจหลานอ่ะ
หล่อเลยอ่ะ
เสียคน
เสียคน
เห็นไหมปู่ยังดูเลย
อยู่เอาตัวนี้ไว้ในนี้
ตาย
นี่ตัวนี้
มีมีก็
ของพี่
ไม่รู้
ไม่แปลกไม่แปลก
แช่น้ำแข็งจะได้เอาขึ้นมาได้
เอาอะไรหอม
แล้วใส่อีกชามหนึ่งแล้วก็หล่อด้วยน้ำเชื่อม
ขโมยกลุ่มนั้นมาไป
จอย
คือเราแยกไม่ออกอันนี้คือใบมะกรูดทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใส่ใส่
พร้อมให้ชิมยัง
กิ่งไปไม่เป็นไร
อ่าโอเคค่ะ
พร้อมยังถั่วพร้อมยัง
ยังยังยังใบมะกรูดยังไม่
ใครบอกให้เอา ช้อนจิ้มลงไป
มันก็ขโมยลงมาหมด
โอเคแล้ว
ก็กินได้
บอกว่ากรบรสรสชาตินี้เนี่ย
เค็มอีกไหมเค็มอีกไหม
พอแล้วพอแล้ว
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
นี่คือความสุขของคนทำอาหาร เวลาที่เราทานแล้วเราต้องมีรสของเรา
อร่อยเราแต่อร่อยเขาหรือเปล่า อร่อยเขาหรือเปล่า
อร่อย
ครับ
อร่อย
แต่เราอร่อยนะ
อร่อยมากอะที่สุดอะ
กินแต่ข้าวพอดีเลย
อ่าทุกคนใช้ได้หมดยังครับ ใช้ได้หมดแล้วเราปิดเตาอร่อยแล้วนะ
ครับ
เร็วได้เอาพี่แล้วให้มาถึงอันนี้
เอาแม่
อ่าเร่งเร่งไฟปะ
เอาวันนี้ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ย
ได้ครับไม่ซีเรียส
ชิมป่ะ
แล้วชามล่ะ
กว่าจะได้
ไม่เร็วๆเดี๋ยวมันไม่ไม่แต่มัน
ไปเก็บ
เราของเรา
เด็กๆครับ
ไปเอามาพริกมาใส่
เดี๋ยวเราเก็บสามหม้อรวมกันเลยดีไหมแล้วเราทานเป็นข้าวเย็นแบ่งกับเพื่อนๆ โอเคไหมครับ ดังนั้นทุกคน
แต่ไม่ต้องบอกว่าใครอันนี้
อร่อยแล้วปิดเตาปะเรามาทำของหวานกัน
เย้
ของหวานเราไม่แบ่งเพื่อนของหวานเราทาน
กินเลย
เอาชิมดิพี่น้อง